เริ่มมีความผูกพันกับชุมชนคลองเตย ตั้งแต่ได้มาทำฟุตบอลท่าเรือ
หลายคนอาจจะมองว่าคลองเตยเป็นชุมชนแออัด มีปัญหามากมาย อันนั้นเป็นการที่มองจากข้างนอกสู่ข้างใน จริงๆแล้วสำหรับแป้ง แป้งมองว่าคลองเตยมีสิ่งดีๆ ที่ต้องเข้ามาสัมผัสด้วยตัวเอง
ก็เกิดภาวะโควิด ก็เลยผุดไอเดียครัวมาดามขึ้นมา เราอยากจะสร้างงานให้กับคนที่อยู่ในชุมชน ครัวมาดามผุดขึ้นครั้งแรกที่คลองเตย เอาวัดคลองเตยในนี่เป็นที่วางอาหารคนไปจัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราก็มีการไลฟ์ทางเพจตลอด คนที่เข้ามาก็บอกว่าทำไมอยู่ที่คลองเตย เราก็เลยเมนแล้วไปทั้งหมด ยี่สิบห้า เขต เกือบทั่วกรุงเทพไปถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าชุมชน รวมทั้งถุงยังชีพอีกมากมายนะคะ เราไม่ต้องทำคนเดียวนะคะลำพังแป้งคนเดียวไม่ได้ที่ผ่านมาผู้คนในชุมชนนะพี่น้องเพื่อนฝูงต้องขอขอบคุณผู้ให้ทุกคนอย่างแท้จริงนะคะ เพราะว่านี่คือการส่งต่อน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกัน
วันนี้เนี่ยจริงๆแล้วแป้งถือว่าเป็นวันแห่งความภาคภูมิใจที่ได้มีการจับมือกันกับสถาบันการศึกษาระดับโลก
Harvard University School of Design เนี่ยเลือกเราโดยเลือกพื้นที่คลองเตย โปรเจกต์ของเขาเนี่ยจะทำเป็น research ว่าจะทำให้เป็นชุมชนที่อยู่อาศัยที่น่าอยู่ยังไง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพื้นที่สีเขียวสภาพสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็การแก้ปัญหาต่างๆ ปัญหาความแออัด ปัญหาเรื่องความปลอดภัยนะคะ รวมทั้งปัญหาทางสังคม
ทุกชุมชนเนี่ยอยู่ได้ด้วยความรักอยู่ด้วยความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคนทั้งชุมชนคลองเตย พร้อมที่จะร่วมกันทำให้บ้านของเขาดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ คลองเตยดีๆ จะไม่ใช่เป็นแค่ความฝัน พวกเราทุกคนจะช่วยทำให้มันเกิดขึ้นค่ะ